ถามมาตั้งดนแล้วเนาะเรื่องยื่นตั้งนานแล้วจนเปลี่ยนมาสังกัดอบจนะครับ
เกษียณปีไหนครับผอ
ปีหน้าค่ะ
ปีหนึ่ง
เดินแป้งอยู่หรอวะ
ครับ เลข
เพราะว่าไม่อย่างดอก
สาธารณสุขเป็นผู้ส่งเรื่องมา
ก็อันนั้นทางรพสตได้ทำหนังสือ
ใช่แต่แต่ในส่วนตรงนี้
ว่ามามาตามแล้วครั้งหนึ่ง
ได้ยินมาตั้งนานแต่ได้ตั้งแต่ผอมาหาหนูตั้งแต่ครั้งก่อนเลย
แล้วก็มาตามมาตามเมื่อวันที่เท่าไหร่
ไม่เป็นเดือนเราบอก
ตรงที่ว่าต้องมีเอกสารสิทธิ์นะมันก็เลยวนไปวนเวียน
ก็นั่นแหละ นั่นแหละมันก็วนไปวนมา ไม่อยากอันนี้ปันไดเด้อ
บ่อยากเปิดบ่บ่อยากเปิดบ่
ไม่อยากอันนี้ปันไดเด้อไปไปไปย้ำกับกับธุรการนะเพราะว่าถามหลายๆเรื่องแล้วก็ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นสักอย่างและอีกเรื่อง
ค่ะเดี๋ยวเอรับรับไปดูให้นะคะเดี๋ยว
ครับ ตอนนี้นะครับ ก็ได้มีพี่น้อง จากตำบลพังขว้างนะครับแล้วก็ผอ.รพ.สต.ได้เข้ามาที่อบจ.ในเรื่องของการย้าย โรงพยาบาลรพ.สต.จากสถานที่เดิมซึ่งมีความคับแคบจำนวนสองงาน นะครับมาหลังโรงเรียนบ้านพังขว้างจำนวนสองไร่นะครับซึ่งในส่วนนี้อบจ.เราก็จะจัดสรรงบประมาณให้โดยนำเข้าแผน เพื่อหางบประมาณในช่วงระหว่างปีหกเจ็ด ถึงเจ็ดสิบต่อไปนะครับซึ่ง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการอำนวยความสะดวกในเรื่องของสุขภาพให้กับพี่น้องชาวตำบลพังขว้างนะครับแล้วก็การบริการที่ดีขึ้นหลังจากการถ่ายโอนโรงพยาบาลรพ.สต.มาสู่อบจ.นะครับทำให้มีความรวดเร็วในการทำงานและก็การบริการพี่น้องประชาชน ให้ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับโดยคำนึงถึง ความสะดวกสบายแล้วก็ สุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเราก็จะพยายามทำให้โรงพยาบาลรพ.สต.ทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แห่งที่ถ่ายโอนมา ได้รับ การตอบรับแล้วก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนมากขึ้นในการเสนอการบริการให้กับชุมชนต่อไปครับผมขอบคุณครับ